เนี่ย
นะ
ฉันอยากกินร้านไหนบอกเลย
ลาบปลาบาง
อืม
วันนี้วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์
เบิ้ลได้นะเบิ้ลได้นะ ถ้าอยู่ศูนย์รีดนี่ก็จะน่าจะทฤษฎีเยอะว่ะ น่าจะวิชาการเยอะอยู่ แต่เราต้องเอาแบบเรียวๆเน้นปฏิบัติเอา รีดไม่ในป่าเลย นะ เออ เข้าศูนย์รีดเสียตังค์ ศูนย์รีดที่ไหนที่ท่าพระนะ โอ้นครพนม เอกชนเอกชนโอเคโอเคนี่เราก็อยู่ศูนย์รีดนี่ไงก่อนทอง นี่เลยแม่งเลย จับกระบอกรีดถ่ายรูปเลย เบิ้ลได้เบิ้ลได้
พอแล้วแค่นี้พอแล้ว ลดหุ่นไง
ลดหุ่นมาหลายวันแล้วเนี่ย
หืม
น้ำหนักลงเยอะแล้ว ให้ของที่บ้านเราไม่มีควายวะฮะ ข้างล่างอ่ะ
นี่
ล้วงควายที่บ้านอยู่
มันเพิ่งก้อน ต้อง
เราล้วงดูระบบสืบพันธุ์ได้ ล้วงดูระบบสืบพันธุ์ว่างๆเดี๋ยววันอาทิตย์ก็ได้อาทิตย์หน้า ก็ลองดู ไปดูที่หลังคลอดอ่ะ มดลูกเขาจะมีปัญหาเรื่องการอักเสบ แล้วก็เราก็ล้างมดลูกเราก็ทำแล้วก็นี่เลยถ่ายรูปส่ง ฝึกงาน ดีตรวจเลยเช็คเลย ให้ล้วงทุกคน ไม่เป็นผู้ใหญ่ตามพ่อเหรอ